YunusMorgan จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันหนึ่ง เทพเจ้าอสูรกายก๊อดซิลล่าออกมาฆ่าล้างผู้คนบนโลกโดยไม่ทราบสาเหตุ และความหวังสุดท้ายที่มนุษย์โลกนั้นมี ก็คือฝีมืออันฉกาจของพี่คิงคองสุดหล่อและมหากาพย์การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของอสูรกายยักษ์ทั้งสองตัวจะลงเอยอย่างไร สวัสดีครับ ผม YunusMorgan และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ThestoryofYunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังสำหรับทุกคนที่ชอบดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดู หนังในวันนี้มีชื่อว่า Godzilla vs Kong ปี 2021 Godzilla ปะทะคอง ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จากผู้ชมทางบ้าน ที่ทิ้งไว้ในคลิปสปอยหนังครั้งที่แล้วก่อนนะครับ คุณณัฐพลบอกว่า หนังสุดกาว คอมเมนต์ที่ 2 น้องณภัชรพลบอกว่า หนังสนุกดีครับ และสุดท้ายคุณออโต้ X1 เม้นด้วยรูปอิโมจิรูปนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมอ่านคอมเมนต์ออกเสียงในสปอยหนังเรื่องต่อไป สามารถกดไลค์ Subscribe และทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าให้เสียเวลาอันมีค่ากันดีกว่า เราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลย หนังจะเปิดเรื่องมานะครับ ให้เราได้เห็นพี่คิงคองสุดหล่อกำลังนั่งพักตามอัธยาศัยอย่างชิลๆอยู่บนเกาะร้างสักที่ไหนสักที่หนึ่ง และที่สำคัญนะครับ พี่คิงคองของเรายังมีการเกาก้นอีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของพี่คิงคองนั้นแสนจะสบาย แถมเขายังมีเพื่อนอยู่บนเกาะนี้ด้วย ซึ่งเธอนั้นก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า GR ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะสนิทสนมกันมาก และพวกเขาทั้งสองคนนั้นใช้วิธีสื่อสารกันด้วยภาษามือ แต่แล้วเราทุกคนก็จะได้ทราบว่าชีวิตของคองสุดหล่อนั้นไม่ได้สุขสบายอย่างที่เราคิด เมื่อแท้ที่จริงแล้ว เกาะสวรรค์ที่เขาอยู่อาศัย มันก็คือสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกจำลองขึ้นมา โดยบริษัทที่มีชื่อว่าบริษัทโมนาร์กนักวิทยาศาสตร์ในบริษัทได้ลงมติความเห็นกันว่า เราควรจะกักขังคองไว้ที่นี่ เพื่อไม่ให้เขาออกไปผจญชีวิตข้างนอก เนื่องจากมีสัตว์ประหลาดมากมาย คอยที่จะเล่นงานคองอยู่ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือก๊อดซิลล่านั่นเอง และอีกทั้งนะครับ ผู้คนในบริษัทโมนาร์กยังเชื่อว่าตัวของคองเองยังไม่ได้เรียนรู้ที่จะสามารถอาศัยแล้วใช้ชีวิตรวมกับผู้คนได้ หนังจะตัดมาทำให้เรารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเบอร์นีเขานั้นทำงานให้กับองค์กรวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า Apex Cybernetics ซึ่งเราก็จะได้รู้ในภายหลังว่า แท้ที่จริงแล้วนายเบอร์นี่คนนี้ เขานั้นมีอีกหน้าที่หนึ่ง เป็นสายลับที่แฝงตัวเข้ามาทำงาน เพื่อล้วงความลับของสถาบัน Apex แห่งนี้ และแล้วข้อมูลที่นายเบอร์นี่ได้ค้นพบ นั่นก็คือสถาบัน Apex แห่งนี้กำลังส่ง shipment สินค้าอะไรบางอย่าง ไปที่ฮ่องกงให้โดยเร็วที่สุด แต่ในระหว่างที่เขากำลังดาวน์โหลดเก็บข้อมูลอยู่นั้น เสียงไซเรนฉุกเฉินก็ได้ดังขึ้นมา มันจึงทำให้เขานั้นตกใจ แล้วจำเป็นที่จะต้องรีบอพยพออกไปทันที หนังก็จะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศโดยรอบของสถาบันแห่งนี้กับความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้น เนื่องจากมีสถานการณ์ฉุกเฉิน บางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่และพนักงานทุกคนถูกลำเลียงอพยพออกไปให้ไกลที่สุดจากสถาบันเอเพ็กซึ่งเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ มหาเทพอสุรกายก็อดซิลล่ากำลังมุ่งตรงมาที่สถาบันของพวกเขา และดูท่าทางแล้วเจ้าก็อดซิลล่าไม่ได้มาดีอย่างแน่นอน แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวาย เจ้าเบอร์นี่ก็สามารถแอบเล็ดลอดเข้าไปในห้องเก็บความลับของสถาบันเอเพ็กซ์ก่อนที่ประตูจะปิดลง เมื่อเจ้าก็อดซิลล่ามาถึงนะครับ แกไม่รอช้าเลย เปิดศึกจู่โจมสถาบันเอเพ็กซ์โดยมีความหวังว่ามันต้องการที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้า สถาบันเอเพ็กซ์ได้ใช้มาตรการฉุกเฉินทันที ส่งเครื่องบินรบและกองกำลังทหารยังเต็ม maximum 100%เพื่อที่จะจัดการเจ้าก็อดซิลล่าให้จงได้ แต่แล้วเหมือนพวกเขาไม่เคยดูหนังภาคก่อนๆนะครับ ว่าอย่าเอาเครื่องบินบินเข้าไปเจ้าก็อดซิลล่าสิ เพราะแน่นอนมันก็ได้จัดการกับเครื่องบิน รถถัง และกองกำลังทหารทั้งหมดได้อย่างง่ายดายไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พี่ก็อดซิลล่าของเรายังได้โชว์ skill ultimate ท่าไม้ตายพ่นไฟลำแสงสีฟ้าทำลายล้าง จัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เมื่อพี่ก็อดซิลล่าของเราได้จากไปแล้ว เราก็จะได้เห็นสิ่งของชิ้นหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางซากปรักหักพังของสถาบัน Apex Cybernetics และดูเหมือนว่ามันนั้นจะส่งสัญญาณคลื่นอะไรบางอย่างออกมา ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ ช่องข่าวมากมาย ได้รายงานข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามันน่าแปลกมากเลยนะ เรามนุษย์ไม่ได้พบเจอเจ้าก็อดซิลล่ามาเป็นเวลาถึง 3 ปี แต่จู่ๆมันก็กลับมาเข่นฆ่าพวกเราซะอย่างนั้น ทั้งที่เราเชื่อมาตลอดว่าก็อดซิลล่าคือผู้ปกป้องพวกเรา คือผู้คุ้มครองโลกใบนี้ แต่ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร มันจึงกลับมาทำลายพวกเราได้ ซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามกับทางสถาบัน Apex ไปว่าแล้วอย่างนี้เราประชากรทุกคนจะมั่นใจกับความปลอดภัยของเราได้อย่างไรไหนคุณช่วยชี้แจงออกมาหน่อยสิทางสถาบันก็ได้ตอบกลับไปว่า ประชากรชาวโลกไม่ต้องห่วง เรานั้นยังมีแผนเด็ดที่จะป้องกันเราจากเจ้าก็อดซิลล่าได้อย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบด้วย หนังก็จะตัดไปนะครับ ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในประเทศอเมริกา เราจะได้รู้จักกับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ที่เธอนั้นมีชื่อว่าแมดิสัน แมดิสันนั้นดูเผินๆแล้วเธอก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งแต่ลึกๆแล้ว เธอนั้นชอบฟังพอดแคสต์และเป็นผู้สนับสนุนกองกำลังต่อต้าน ทุกการกระทำของสถาบันเอเพ็กซ์ตกดึกในคืนนั้นนะครับ เราจะได้เห็นว่าเมดิสันนั้นกำลังนั่งฟังพอดแคสต์ขององค์กรลับดังกล่าว ที่มีการพูดถึงความลับต่างๆ ความลับอันดำมืดของสถาบันเอเพ็กซ์ซึ่งรายการในคืนนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ พนักงานคนหนึ่งในองค์กรเอเพ็กซ์ซึ่งนั่นก็คือเบอร์นี่ในตอนต้นเรื่องนั่นเองหนังก็จะตัดไปให้เราเห็นบรรยากาศของสถานการณ์ปัจจุบัน ว่ามีผู้คนจำนวนมากที่เริ่มจะสติแตก และกลัวว่าเจ้าก็อดซิลล่านั้นจะกลับมาฆ่าพวกเราอีก เนื่องจากในตอนนี้ความคิดของคนในสังคมนั้น มองมหาเทพอสุรกายก็อดซิลล่าเป็นตัวร้ายไปซะแล้ว หนังจะตัดกลับไป ในฝั่งของสถาบันเอเ x นะครับ ในตอนนี้พวกเขาได้เข้าไปหารือ ขอคำแนะนำจากด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ซึ่งเขานั้นมีชื่อว่าด็อกเตอร์ลิน ด็อกเตอร์ลินนั้นเป็นนักเขียนตีแผ่ความจริงเกี่ยวกับ Hollow Earth ซึ่งเป็นทฤษฎีที่เชื่อว่า แท้ที่จริงนั้น โลกของเรานั้นเป็นทรงกลวง และจะมีโลกอีกใบหนึ่ง อยู่ข้างในโลกของเรา และโลกของเราที่เรายืนอยู่นี้ เป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น ส่วนโลกที่อยู่ข้างใน จะเป็นโลกที่ให้กำเนิดไททันอสุรกายต่างๆ อย่างเช่นก็อดซิลล่าหรือคิงคองนั่นเอง ซึ่งฝ่ายของสถาบันเอเ x ได้ส่ง High Ranking Official หรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มีชื่อว่าวอลเตอร์และคุณเรน เพื่อที่จะให้ทั้งสองนั้นมาปรึกษาหาทางออกกับดรลินนั่นเอง ซึ่งเมื่อพวกเขาคุยกันไปสักพักนะครับ คุณเรนที่เป็นคนเอเชียก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทฤษฎี Hollow Earth ของคุณ ที่คุณเขียนในหนังสือว่าโลกเราที่แท้จริงแล้วมันกลวงนั้น มันเป็นความจริงทั้งสิ้น ก่อนที่เขาจะเปิดเอาแท็บเล็ตโชว์ภาพโฮโลแกรม ของโลกอีกใบที่ซ้อนอยู่ในโลกของเรา ขึ้นมาให้กับดรลินดู ซึ่งดรลินก็ถึงกับช็อกเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดนั้นจะเป็นความจริง ก่อนที่เรนยังได้พูดต่ออีกว่า เราได้ส่งทีมสำรวจไป และได้ค้นพบโลกอีกใบอย่างที่คุณพูดไว้จริง ๆ และเรายังได้ค้นพบอีกว่า ในโลก Hollow Earth นั้น เราตรวจจับได้ถึงแหล่งพลังงานอันมหาศาล ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าสถาบันเอเ x ของเรา สามารถลงไปดูดเอาพลังงานเหล่านี้ขึ้นมาได้ เราจะไม่จำเป็นต้องกลัวพวกเหล่าไททันอสุรเทพ อสรกายหน้าไหนทั้งปวง รวมไปถึงราชันแห่งเทพ ไอ้เจ้าก็อดซิลล่าอีกด้วย แต่ที่เรามาที่นี่ เพราะเราต้องการให้คุณช่วย เพราะทุกครั้งที่เราส่งหน่วยรบลงไป มันเหมือนว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างป้องกันเอาไว้ แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกก็เปลี่ยนแปลง และเราไม่รู้วิธีจะแก้ไขมัน เราจึงได้พยายามสร้าง ยานพาหนะขนาดใหญ่ ที่สามารถจะทะลวงกำแพงแรงโน้มถ่วง และเข้าไปถึงโลก Hollow Earth ให้ได้ และเราต้องการให้คุณช่วยครับดรลิน เราอยากให้คุณไปเป็นหัวหน้าหน่วยนี้ และทางสถาบันของเรา พร้อมที่จะให้ทุกอย่างกับคุณด็อกเตอร์ซึ่งด็อกเตอร์ลินจะไปรออะไรล่ะครับ เขารอโอกาสนี้มาทั้งชีวิต และสุดท้าย เขาก็ได้กลายมาเป็นหัวหน้าหน่วยสำรวจชุดใหม่ โดยมีเป้าหมายภารกิจบุกเข้าไปที่โลกอีกใบใน Hollow Earth เพื่อที่จะไปนำพลังมหาศาลกลับมาให้ได้ แต่โดยมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ ดรลินได้พูดขึ้นมาว่า ผมจะต้องนำใครสักคนไปกับผมด้วย ก่อนที่หนังจะทำให้เราได้รู้ ว่าคนที่ดรลินจะพาไปนั้นก็คือ พระเอกสุดหล่อของเรา คุณคองนั่นเอง ดรลินได้เดินทางไปคุยกับไอรีน นักวิทยาศาสตร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมและดูแลชีวิตประจำวันของเจ้าคอง ซึ่งในตอนแรกนะครับ นักวิทยาศาสตร์หญิงไอรีนก็ไม่เห็นด้วยเลย และเธอก็ไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้นำตัวคองออกไปจากที่นี่ แล้วไหนจะต้องเดินทางไปทางน้ำอีก เพราะเธอเชื่อว่าเมื่อเจ้าคองได้ออกไปแล้ว เจ้าก็อดซิลล่าจะต้องออกมาเล่นงานอย่างแน่นอน และเธอยอมให้อันตรายอย่างนั้นเกิดขึ้นกับคองไม่ได้ แต่และเมื่อด็อก รลินอธิบายถึงทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอฟัง ว่าทฤษฎีของเขา Hollow Earth มันมีอยู่จริง และมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งเดียวของเรา ที่จะลงไปนำพาขุมอำนาจมหาศาล ขึ้นมาให้กับมวลมนุษยชาติได้ใช้นะ และสุดท้าย พวกเขาทุกคนก็ตัดสินใจ ออกเดินทางไปสู่ Hollow Earth ใต้พิภพเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงท่าเรือเพื่อออกเดินทาง เราก็จะได้รู้จักกับตัวละครอีกคน ซึ่งเธอนั่นคือลูกสาวของเจ้าของสถาบัน Apex Cybernetics และดูเหมือนว่า เธอนั้นจะออกเดินทางไปกับพวกเขาด้วย เมื่อทุกคนได้เริ่มออกเดินทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูเรียบร้อย เงียบสงบและไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระเอกคองสุดหล่อของเรา ถึงแม้จะถูกมัดจับนอนเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นชิลและ enjoy กับแสงแดดยามเช้า และรวมไปถึงสายฝนที่ลงมาชำระร่างกาย แต่แล้วในค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้น ก็จะเดินทางไปถึงแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ที่เป็นปากประตูไปสู่ Hollow Earth อยู่ๆเจ้าคองก็ได้ลุกขึ้นมานั่ง และได้ใช้ภาษามือ สื่อสารกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่อยู่กับเขาตลอดเวลา โดยมันนั้นได้สื่อสารออกไปว่า มนุษย์กำลังทำสิ่งที่เลวร้ายอยู่ แล้วฉันนั้นมีความรู้สึกเศร้า อยากจะกลับบ้าน เบื่อแล้วไม่อยากนอนบนเรือหนังก็จะตัดไปทางฝั่งของหญิงวัยรุ่นเมดิสันนะครับ เมื่อตอนนี้เธอได้ชวนเพื่อนรักของเธอ ออกเดินทางไปหาเจ้าของวิทยุ เจ้าของพอดแคสต์กองกำลังต่อต้าน สถาบันเอเพ็กซ์เมื่อเธอได้แกะรอยพวกเขามาสักพัก มันก็ได้นำเธอไปสู่ไชน่าทาวน์แล้วเราก็จะได้รู้ความจริงว่าหนึ่งในเจ้าของพอดแคสต์กองกำลังต่อต้านนั้นก็คือเบอร์นี่นั่นเอง เขาไม่ได้เป็นคนมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ และเมื่อพวกเขาทุกคนได้มานั่งคุยกัน เบอร์นี่ก็ได้เล่าให้กับเมดิสันฟังว่า อันที่จริงมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คาใจฉันมาก ดูเหมือนว่าสถาบันเอเพ็กซ์นั้นกำลังจะส่งเครื่องอะไรบางอย่างไปที่ฮ่องกง ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องนี้มันปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา เป็นพลังงานที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งผมคาใจจริง ๆ และจะต้องรู้ให้ได้ ว่าพวกเขานั้นมีแผนอะไร และกำลังจะส่งอะไรไปที่ฮ่องกง ก่อนที่หญิงวัยรุ่นใจกล้าเมดิสันจะตัดบทของเบอร์นี่และได้พูดขึ้นมาว่า หยุดพูดได้แล้วค่ะคุณเบอร์นี่ หนูกับเพื่อนของหนู จะแอบงัดและบุกเข้าไปในสถาบันเอเพ็กซ์ด้วยตัวของเราเอง เพราะหนูก็อยากรู้ไม่แตกต่างจากคุณหรอกค่ะ และอีกอย่างนะคะ หนูเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการของคุณเลย และทุกคนที่อยู่บนโต๊ะจะปล่อยให้เธอไปคนเดียวเหรอครับ พวกเขาทั้ง 4 คนจึงตัดสินใจ ว่าเราทุกคนนั้นจะบุกเข้าไปที่สถาบันเอเพ็กซ์พร้อมกันเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้น ตัดกลับมาทางฝั่งของนักเดินทาง เมื่อทุกคนกำลังชิลอยู่บนเรือ เด็กหญิงชาวเผ่าตัวเล็กๆ พยายามที่จะใช้ภาษามือบอกทุกคน เนื่องจากเธอนั้นไม่สามารถพูดได้ว่าเธอนั้นรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่ทันที่เธอจะพูดจบนะครับ สัญญาณไซเรนก็ดังขึ้น จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพี่ก๊อดซิลล่าของเรามาบุกแล้วเมื่อพี่ก๊อดซิลล่ามาถึง เขาไม่รอช้ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเช่นเดิม และเนื่องจากเจ้าก็อดซิลล่านั้นสามารถเดินทางในน้ำได้ มันจึงทำให้พี่ก็อดซิลล่านั้นได้เปรียบอย่างสิ้นเชิง แต่คราวนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เพราะคราวนี้เรามีพี่คองสุดหล่อมาด้วย พี่คองสุดหล่อเราไม่รอช้า จับคว้าเครื่องบินมา และโยนซัดไปใส่หน้าของเจ้าก็อดซิลล่าทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กัน อยู่บนฐานเรือรบของสหรัฐอเมริกา และดูเหมือนว่าด้วยความช่วยเหลือของเหล่าทหารนะครับพระเอกคองสุดหล่อเรานั้นเหมือนจะได้เปรียบ แต่อย่าลืมไปว่าก็อดซิลล่านั้นคือ King of the Titan มันคือราชันแห่งเหล่าอสูรเทพ มันจึงได้ใช้ skill ultimate อีกครั้ง skill พ่นไฟ พลังงาน atomic bomb มันจึงทำให้พี่คองนั้นต้องหลบอย่างกระทันหัน และทำให้พี่คองนั้นพลาดท่าตกลงไปในน้ำจนเกือบถูกพี่ก็อดซิลล่ากดน้ำจนตาย แต่แล้วเมื่อเหล่าทหารนะครับ ช่วยกันใช้ missile ยิงเข้าไปที่เจ้าก็อดซิลล่ามันจึงได้บ่ายเบี่ยงความสนใจของพี่ก็อดซิลล่าให้กลับมาโจมตีทหารอีกครั้ง แต่แล้วเหล่าของฝั่งทหารจึงได้เกิดไอเดียขึ้นมา ว่าก็อดซิลล่านั้นมีความเย่อหยิ่งทะนงตน มันแค่ต้องการจะเป็นที่หนึ่ง เป็นราชันเท่านั้น พวกเขาจึงได้ใช้เทคนิคในการดับเครื่องยนต์ทั้งหมดของเรือทุกลำและเครื่องบินทุกลำที่พวกเขามี แกล้งทำเป็นว่าพวกเขานั้นได้ยอมแพ้แล้ว และมันก็เป็นแผนที่สำเร็จครับ เมื่อเจ้าก็อดซิลล่านั้นได้จากไป โดยมันได้คิดว่ามันชนะแล้ว ตัดมาทางแก๊งพลังต่อต้านนะครับ โดยในตอนนี้พวกเขาทั้ง 4 คนนั้นได้ตั้งชื่อแก๊งแล้ว โดยได้เรียกตัวเองว่า Stranger Things เมื่อพวกเขาสามารถบุกเข้ามาในสถาบัน Apex ได้ พวกเขากลับไม่พบสิ่งของที่เบอร์นี่ได้บอกไว้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่า มีคนได้นำเจ้าสิ่งนี้เคลื่อนย้ายออกไปจากสถาบันแล้วนั่นเอง และเมื่อแก๊ง Stranger Things เดินลงไปในชั้นใต้ดิน พวกเขาก็ได้ค้นพบกับอุโมงค์ขนส่งขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนว่า ในจุดตรงนี้นี่เอง มันจะเป็นจุดลำเลียงขนส่ง วัตถุประหลาดนั่นไปที่ฮ่องกง และไม่หนำซ้ำนะครับ เครื่องดังกล่าวนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเครื่อง แต่มันมีจำนวนมากมายมหาศาลเลย พวกเขาทั้งสี่ก็ได้แต่มองหน้ากัน ยังตกใจและพูดอะไรไม่ออกหนังก็จะตัดกลับไป ทางฝั่งของหน่วยเคลื่อนย้ายของนะครับ ในคราวนี้พวกเขาได้ตัดสินใจ โดยสารพระเอกคองของเราทางอากาศ เพราะเจ้าก็อดซิลล่านั้นบินไม่ได้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาไม่ใช้แผนนี้ตั้งแต่แรก แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าพวกเขาเดินทางทางอากาศตั้งแต่แรก เราก็คงจะไม่ได้เห็นฉากการต่อสู้ระหว่างมหาเทพก็อดซิลล่าและคองอย่างแน่นอน เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงปากทางเข้า Hollow Earth ดรลินได้บอกให้เด็กผู้หญิง สื่อสารกับคองให้กระโดดลงไปในหลุมนั้น แต่ดูเหมือนว่าพระเอกคองสุดหล่อเขานั้นไม่อยากกระโดดลงไปนะครับ เพราะเขาไม่อยากจะห่างเธอไปไหน แต่ดรลินก็ได้บอกเด็กผู้หญิง ว่าให้โกหกเจ้าคองไปเลย ว่าครอบครัวของคองอาจจะอยู่ข้างล่างนะ ครอบครัวที่แท้จริง ถิ่นกำเนิดของเขา เมื่อพระเอกคองเราได้ยินอย่างนั้นนะครับ เขาก็ตัดสินใจ กระโดดเข้าไปในปากทางเข้า อุโมงค์เพื่อนำไปสู่ Hollow Earth และแล้วเมื่อพระเอกคองของเรากระโดดเข้าไป ดรลินก็ได้ขับยานพาหนะตามเขาเข้าไปอย่างติดๆและดูเหมือนว่าในครั้งนี้ พวกเขาจะสามารถผ่ากำแพงแรงโน้มถ่วงไปได้ และแล้วในที่สุดทั้งตัวของคองเอง และทีมงานนักวิทยาศาสตร์รวมไปถึงดรลิน ก็สามารถเข้าไปสู่ใจกลางของ Hollow Earth จนได้ เมื่อทุกคนได้ลงมาถึงโลก Hollow Earth นะครับ เราก็จะได้พบว่าบรรยากาศของมันเปรียบเสมือนโลกของเราที่ยังบริสุทธิ์อยู่ เต็มไปด้วยต้นไม้และหญ้าที่เขียวขจี แต่ทันใดนั้นเองก็มีเหล่าสัตว์ประหลาดมากมายโผล่ออกมาจู่โจมคองอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานที่นี้เองคือจุดกำเนิดของเหล่าไททันอสุรกายทั้งปวง แต่ก็ดูเหมือนว่านะครับจะไม่มีอสุรกายสัตว์ประหลาดตัวไหน สามารถที่จะต่อกรกับเจ้าคองได้เลย และแล้วเมื่อสัตว์ประหลาดเหล่านั้นได้รับรู้ถึงพลังอันมหาศาลของเจ้าคิงคองสุดหล่อพวกมันก็ได้พากันทยอยถอยทัพและให้เกียรติเคารพคองเปรียบดังเช่นหัวหน้าของพวกมัน ต่อมานะครับเมื่อพี่คิงคองของเราและเหล่านักวิทยาศาสตร์ ใช้เครื่องตรวจจับหาแหล่งปล่อยพลังงานว่ามันมาจากตรงไหน แล้วในที่สุดพวกเขาก็สามารถหาสถานที่นั้นจนเจอ เราจะได้เห็นว่าในสถานที่ใจกลางแหล่งพลังงาน ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานแรงโน้มถ่วงที่กลับด้าน กลับขั้วกันอยู่ มันจึงทำให้มีก้อนหินที่รูปร่างคล้ายกับอุกกาบาตลอยขึ้นมาห้อมล้อมสถานที่ตรงนั้นเอาไว้ และเราก็จะได้รู้ว่าสถานที่ตรงนี้ที่จริงมันก็คือบ้านเกิดของเจ้าป่าคิงคองนั่นเอง เมื่อพี่คองของเราได้ก้าวเข้าไปหยิบขวานที่เป็นของบรรพบุรุษของเขา โชว์ขึ้นมาประกาศศักดาทุบหน้าอกอยู่หลายทีเพื่อโชว์ power ว่าราชาแห่งเทพอสุรกายได้กลับคืนสู่บ้านแล้ว หนังก็จะตัดกลับไปนะครับ ทางฝั่งของแก๊ง Stranger Things ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่า พวกเขาจะสามารถแอบเดินทางมาที่ฮ่องกงได้แล้ว แล้วในที่สุดเราทุกคนก็จะได้รู้ความจริงทั้งหมดว่า เหตุผลที่แท้จริงแล้วก็อดซิลล่านั้นต้องเริ่มออกจู่โจมผู้คน และต้องฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย ที่สถาบัน Apex Cybernetics นั่นก็คือ พวกเขากำลังแอบชุบชีวิต แอบสร้างสรรค์ The Mega Godzilla นั่นเอง ซึ่งมันก็คือ Godzilla ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ เป็นตัวร้ายตัวเดียวที่สามารถต่อกรกับ Godzilla ได้ และเพราะว่า Godzilla รับรู้ได้ถึงพลังงานอันชั่วร้ายของมัน เขาจึงพยายามที่จะหยุดยั้งสถาบัน Apex Cybernetics นั่นเอง ต่อมาคุณเรนนะครับ ก็ได้เดินเข้าไปที่ห้องควบคุมเจ้าเมกาก็อดซิลล่าก่อนที่เขาจะเชื่อมต่อสมองเข้ากับตัวของมัน แล้วโชว์การแยกร่างเจ้าสัตว์ประหลาด เพื่อทำให้ทุกคนเห็นว่า พวกเขาสามารถปลุกเจ้าเมกาก็อดซิลล่ามาได้แล้ว อีกความลับหนึ่งที่เราได้รู้ นั่นก็คือพลังงานที่พวกเขาใช้ในการปลุกเจ้าเมกาก็อดซิลล่าขึ้นมา พวกเขาได้นำพลังงานทั้งหมดมาจากกะโหลกศีรษะของอดีตราชันอสุรเทพกิโดรา และยังรวมไปถึงใช้ DNA ของเจ้ากิโดรา ในการควบคุมระบบของเจ้าเมกาก็อดซิลล่านั่นเอง แต่ทันใดนั้นครับ อสูรกายเทพ ผู้พยุงความยุติธรรมก็อดซิลล่าก็ได้เดินทางมาถึงฮ่องกงแล้ว ด้วยจุดประสงค์ที่มันต้องการทำลายล้างหุ่นยนต์เมกาก็อดซิลล่านั่นเอง เนื่องจากมันนั้นสัมผัสได้ถึงพลังงานอันชั่วร้ายของอดีตอสูรกายกิโดรา ตัดกลับมาที่ฝั่งพระเอกคิงคองสุดหล่อนะครับ ในตอนนี้ทีมนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันเอเปกได้ทราบถึงการมาเยือนของก็อดซิลล่าที่ฮ่องกงแล้ว พวกเขาจึงต้องการให้คองนำพลังงานบางส่วนจากในบ้านของเขา กลับไปเพื่อไปหยุดยั้งก็อดซิลล่าให้จงได้ แต่ฝั่งของด็อกเตอร์ริน และนักวิทยาศาสตร์คนอื่นที่ดูแลเจ้าคองมา พวกเขานั้นไม่เห็นด้วย ที่จะให้ทางสถาบันเอเปกนำพลังงานบางส่วนจากบ้านคองไป เนื่องจากมันจะเป็นการทำลายสมดุลระหว่างโลกของพวกเขาและโลกใน Hollow Earth นั้นจึงทำให้ลูกสาวของท่านประธานบริษัทเอเปกสั่งให้ทหารทุกคนนั้นใช้กำลังจับพวกนักวิทยาศาสตร์ และฝั่งของดรรินเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาจะรำเลียงนำพลังงานจากบ้านของคองติดมือไปด้วย ทั้งสองฝ่ายจึงเกิดการต่อสู้ ระหว่างฝ่ายของสถาบันเอเปกและฝ่ายของดรรินนั่นเอง เมื่อก็อดซิลล่าเห็นท่าไม่ดี เขาจึงได้เข้าไปช่วย ทั้งสองฝ่ายจึงเกิดการต่อสู้กัน และจากการต่อสู้ใน Hollow Earth นะครับ มันได้ส่งผลกระทบกระเทือนไปถึงพื้นดินที่อยู่ด้านบน เจ้าก็อดซิลล่าจึงไม่รอแล้ว ใช้พลังพ่นไฟอะตอมิกสีฟ้า เจาะรูจากบนโลกที่ฮ่องกง ลงไปถึงโลกใน Hollow Earth จากการกระทำดังกล่าว จึงทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ ระหว่างโลกใน Hollow Earth และบนพื้นดิน ทีมฝ่ายของลูกสาวบริษัทเอเปกเห็นจังหวะนี้พยายามที่จะหนีขึ้นมา แต่ก็เป็นพระเอกคองของเราที่สามารถหยุดยั้งและทำลายเครื่องบินลำเลียงพลังงานทั้งหมดได้ ไม่นานครับพระเอกคิงคองสุดหล่อก็ได้นำพาทีมด็อกเตอร์ริน ทีมคนดีกลับขึ้นมาสู่พื้นดินที่ฮ่องกงจนได้ และแล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อสองอสูรกาย เทพเจ้าในตำนานทั้งสองตัว ได้มายืนประจันหน้ากันอีกครั้ง แต่คราวนี้นะครับ พระเอกคองของเราไม่ได้มามือเปล่า เขาได้หยิบขวานอันทรงพลัง ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเขา ติดมือกลับมาด้วย และแล้วการต่อสู้ครั้งมหากาพย์ก็เกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด ไม่มีใครที่ยอมให้กันและกัน และดูเหมือนว่าในครั้งนี้พระเอกคองของเรานะครับ เขาจะสามารถหาวิธีรับมือกับพลังไฟบรรลัยกันของเจ้าก็อดซิลล่าได้แล้ว เมื่อเขาได้ใช้ขวานใต้พิภพสะท้อนพลังพ่นไฟกลับไป แล้วมันก็ทำให้เจ้าก็อดซิลล่าราชาแห่งเหล่าอสูรกาย เกิดความงงขึ้นเลยทีเดียว มันไม่เคยมีใครทำแบบนี้ได้มาก่อนนะเนี่ย ด้วยผลของการต่อสู้ดังกล่าวนะครับ มันก็ทำให้บ้านเมืองฮ่องกงต้องพังทลายกันไปข้างหนึ่ง ผู้คนต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งผู้คนส่วนมากก็เชียร์คิงคองกันหมดทุกคน เนื่องจากพวกเขานั้นไม่รู้ว่าเหตุผลใดที่ทำให้เจ้าก็อดซิลล่าต้องเกิดอารมณ์เสีย และความชั่วร้ายของบริษัทเอเปกที่แอบสร้างเมกาก็อดซิลล่าอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่แล้วก็อดซิลล่าก็ยังคือก็อดซิลล่าราชันแห่งเหล่าอสูรเทพกษัตริย์แห่งเหล่าไททันทั้งปวง เขาก็สามารถที่จะจัดการกับคองพระเอกสุดหล่อของเราลงจนได้ แต่เมื่อถึงตอนที่เขาจะพ่นไฟบรรลัยกันใส่เจ้าคอง เขากลับหยุดลงและไม่ได้แสดงเจตนาที่อยากฆ่าคองแต่อย่างใด ก่อนที่ก็อดซิลล่าจะเดินจากไปอย่างเท่ๆ เนื่องจากการต่อสู้กับคองไม่ใช่จุดประสงค์ที่แท้จริงของการบุกอาละวาดของก็อดซิลล่าในครั้งนี้ เมื่อก็อดซิลล่าได้เดินจากไปนะครับ เขาก็ได้ทิ้งให้ร่างของคองนอนหมดอาลัยตายอยากอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ตัดมาทางฝั่งของสถาบันเอเปกเมื่อเราจะได้รู้ว่าได้มีพนักงานบางคนสามารถนำพลังงานจากโลก Hollow Earth กลับมาได้ พวกเขาไม่รอช้า ชาร์จพลังใส่เจ้าเมกากอดซิลล่าทันที แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่ออยู่ๆระบบที่คุณเรนกำลังควบคุม มันดันเกิดเหตุขัดข้อง และดูเหมือนว่าเจ้า DNA ของกิโดราจะเข้าควบคุมเจ้าเครื่องเมกากอดซิลล่าซะแล้ว และตอนนี้ไม่ใช่คุณเรนที่ควบคุมมันอีกต่อไป จะรออะไรล่ะครับไอ้เจ้าเมกากอดซิลล่าก็เริ่มออกอาละวาดโดยทันที เพราะมันนั้นได้สวมใส่วิญญาณของปีศาจสามหัวกิโดราเข้าไปแล้ว แต่ในระหว่างที่เจ้าเมกากอดซิลล่ากำลังทำลายล้างบ้านเมืองอย่างเมามันทายสิครับว่าใครโผล่มาก็ก็อดซิลล่าไง และแล้วมหากาพย์การต่อสู้ของก็อดซิลล่าทั้งสองตัวก็ได้เกิดขึ้น พวกเขาทั้งสองตัวได้เข้าต่อสู้กันอย่างเมามัน ผลัดกันลุกผลัดกันรับก็อดซิลล่าต่อยที หุ่นยนต์ต่อยคืนก็อดซิลล่าเตะไป ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ก็เตะมาก็อดซิลล่าพ่นไฟ ไอ้หุ่นยนต์ก็ยิง missile ใส่ โอ้โห อะไรจะมันขนาดนี้ ตัดกลับไปทางฝั่งคองนะครับ เมื่อเด็กหญิงสามารถสัมผัสได้ถึงจิตของคอง ที่เริ่มจะอ่อนล้าและโรยลาไปแล้ว เธอจึงได้แนะนำให้ทุกคนนำยานพาหนะที่เขาใช้มาทำเป็นที่ช็อคเครื่องกระตุ้นหัวใจขนาดใหญ่ และแล้วพวกเขาก็สามารถกระตุ้นหัวใจ ให้พระเอกสุดหล่อคิงคองของเรากลับมาปึงปังได้อีกครั้ง และแล้วคราวนี้นะครับ เด็กผู้หญิงก็ได้บอกคองไปว่าศัตรูที่แท้จริงของเธอไม่ใช่ก็อดซิลล่าหรอกแต่คือเมกากอดซิลล่านั่นเอง ได้โปรดไปช่วยพวกเราด้วย ช่วยก็อดซิลล่าจัดการกับมัน พระเอกคองจะรออะไรล่ะครับ เขาได้รีบมุ่งหน้าไปที่นั่นโดยทันที และเมื่อคองไปถึงนะครับ ดูเหมือนว่าก็อดซิลล่ากำลังเสียท่า และกำลังจะถูกเจ้าเมกาก็อดซิลล่าฆ่าอยู่แล้ว พระเอกคองของเราจึงกระโดดขึ้นไป จับหัวของเจ้าหุ่นยนต์หักคอไปทางอื่น และแล้วการต่อสู้แบบ tag team handicap แบบ2รุม1 WWE ก็เกิดขึ้น ทั้งสองคนช่วยกันสุดฝีมือ เพื่อกำจัดไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี้ลงให้ได้ และรวมไปถึงฝ่ายมนุษย์นะครับ เมื่อพวกเขาสามารถช่วยกันแฮ็กข้อมูล แฮ็กระบบเจ้าเมกาก็อดซิลล่าได้ มันจึงทำให้ฝ่ายของคอง และก็อดซิลล่าตัวจริงนั้นเป็นต่อ และแล้วก็เป็นคองของเราที่ใช้ขวานของบรรพบุรุษจัดการสังหารทำลายเจ้าหุ่นยนต์ก็อดซิลล่าลงจนได้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสงบลง ทั้งสองอสูรเทพก็ได้มองหน้ากัน ต่างฝ่ายต่างเดินจากไป อย่างวีรบุรุษผู้ปกป้องคุ้มครองโลกก็อดซิลล่าและคอง หนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและรับชม ถ้าใครมีข้อติชมอะไรครับ เม้นไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆสำหรับวันนี้ครับ ผม YunusMorgan สันติภาพจงมีแก่ทุกคน สวัสดีครับ